คนขี้เกียจอย่างผมอะกลับโชคดีแบบนี้ได้ ก็เพราะวันนั้นผมดันเปลี่ยนใจ ผมเจอของอร่อยที่สุดในโลก ริมทางครับ ผมหายขาดแล้วจากโรค ไม่ชอบอาบน้ำ แม่ไม่ต้องเหนื่อยอีกต่อไปกับการปลุกลูกอย่างผม ผมค้นพบแก่นแท้ของชีวิต ด้วยตัวผมเองครับ และผมก็ได้รับการยกย่องให้เป็นหัวหน้ากลุ่มโดยปริยาย และสุดท้ายผมได้สัมผัสกับความมหัศจรรย์ ที่ผมจะไม่มีวันลืม
วันนี้เที่ยวไทยให้สนุกแล้วเติมความสุขให้ชีวิต การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย